สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีกันนะคะ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องงาน ในเรื่องงานของชาวราศีกันเนาะ ในเรื่องงานดูแล้วเดือนนี้นะคะ มี งานที่ทำอยู่เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะต้องมีการแก้ไขหรือปรับปรุงในเรื่องการทำงานหรือระบบการทำงานนะคะ แล้วก็ ชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะคะในในเรื่องการทำงานอยู่แล้ว จัดการทำอะไรได้หมดเนาะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ย อาจารย์ดูแล้วจะมีอุปสรรคบ้างนะคะที่ที่จะทำให้การทำงานเนี่ยไม่ไม่ราบรื่น ก็เลยต้องมีการเขาเรียกว่าปรับระบบงานหรือแก้ไขการทำงานเนี่ยให้ให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศี กันนะคะ การเงินเป็นยังไง การเงินเดือนนี้ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ การเงินเดือนนี้ดูแล้วมีแนวโน้มติดขัดนะคะ มีแนวโน้มที่ เรียกว่าไม่พอใช้อะเดือนนี้ เออ แต่ชาวราศีกันนะคะ ก็สู้ สุดฤทธิ์เหมือนกัน หมายถึงว่าก็พยายามที่จะขวนขวายหาเงิน หางานหาเงิน หรือว่าพยายามที่จะ ให้ได้เงินมาเนาะ เพื่อที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ก็ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้สมหวังเนาะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ชาวราศีกัน ความรักเดือนนี้ดูแล้วโอเคนะ แฮปปี้มากเลยนะคะ ใครที่ อยากมีลูกนะคะ จะดูแล้วมีแนวโน้มที่จะมีลูกนะ เดือนนี้ มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสตั้งครรภ์นะ ประมาณนั้นนะคะ ความรักโอเค ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสุขภาพเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อยากจะเตือนในเรื่องของเหมือนกับ เลือดลมอะค่ะ หรือว่าความดันอะไรประมาณนี้นะ ของของชาวราศีกันนะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดลมความดันหัวใจอะไรพวกนี้ค่ะ ให้ ทานอาหารนะคะ เราระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะคะ จบแล้วค่ะ